สวัสดีครับใช่พี่ที่ขายยารักษาสุนัขป่วยเป็นหัดใช่ไหมครับใช่ครับน้องที่บ้านป่วยเป็นหัดแต่อาการไม่ขึ้นสมองตอนนี้น้องเดินไม่ได้แต่กินได้ปกติมียาแนะนำไหมครับมีมากครับเอาให้กินเลยครับกล่องละ สองพันห้าร้อย บาทเคสที่กลับมาเดินได้ส่วนใหญ่คือน้องยังกินอาหารได้ครับหมาพันธุ์อะไรครับหนักกี่โล สุนัขพันทางครับหนักประมาณสิบเก้ากิโลอายุหนึ่งปีกว่าครับ ตอนนี้รักษายังไงอยู่บ้างครับหมาป่วยมากี่วันแล้วครับ ประมาณสองเดือนครับ ทางเราแนะนำคือรีบเอามะโฮให้กินเร็วที่สุดนะครับอย่าให้น้องเป็นหนักกว่านี้จะรักษาไม่ได้เลยครับแต่มีเคสที่เป็นอัมพาตห้าเดือนนะครับแต่น้องก็กลับมาเดินได้แต่มีอาการหัวกระตุกกินข้าวได้จำเจ้าของได้แต่ปกติเคสหัดจะอยู่ได้ไม่กี่เดือนน้องก็จะตายครับอาการกระตุกเป็นปกติของโรคอยู่แล้วครับยานี้ช่วยอะไรบ้างครับ หลักๆเรื่องภูมิคุ้มกันครับภูมิคุ้มกันจะสูงขึ้นเมื่อกินยาเข้าไปภูมิจะไปฆ่าไวรัสหัดเองถ้าจะเดินได้เราจะต้องกายภาพให้น้องด้วยไหมครับถ้ากินข้าวได้ถือว่าปกติไหมครับยังไงก็ต้องกินอาหารให้ได้ปกติครับถ้าน้องจะรอดนะครับเคสที่กินอาหารไม่ได้ก็ตายครับแล้วยาให้กินยังไงครับแต่ปกติกินยาเราน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆเองเจ้าของจะสังเกตได้ถ้าจะทำอะไรกับน้องเพิ่มปรึกษาเราก่อนได้ครับเราจะแจ้งว่าได้หรือไม่ได้ครับเช่นบางคนจะให้น้องกินสมุนไพรซึ่งแบบนี้จะอันตรายกับน้องมากกว่าประมาณนั้นครับขอบคุณมากครับของถึงแล้วรีบให้น้องกินเลยนะครับกินควบคู่กับยาของโรงพยาบาลสัตว์ได้ใช่ไหมครับได้ครับยาหมอมีกี่เม็ดครับห้าเม็ดครับเยอะมากครับมียาอะไรบ้างกินเยอะไปเดี๋ยวเครื่องในหมาพังครับแต่ตอนนี้เหลือวิตามินกับยาฆ่าเชื้อครับยาฆ่าเชื้อไม่ต้องกินครับถ้ายาเราถึงวิตามินกินได้ยาเราดีกว่ายาฆ่าเชื้อครับโอเคครับน้องกินเก่งมากเลยครับขอกินข้าวกินขนมทั้งวัน มีครับมีรูปหรือวิดีโอส่งมาให้ดูได้นะครับปกติถ้าหัดอาการหนักๆนี้คือยังไงครับ อาการน้องล่าสุดครับเหมือนน้องจะกัดฟัน ให้กินเรื่อยๆนะครับระยะเวลารักษาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับจากเคสที่หายนะครับน้องยังกินอาหารได้ปกติไหมครับได้ครับพี่ครับน้องกินยาแล้วถ่ายเหลวครับให้กินเรื่อยๆครับระหว่างทางอาจจะมีอาการอื่นๆที่จะต้องทำคือให้น้องกินอาหารได้ปกติแล้วก็ขับถ่ายได้ครับน้องถ่ายเหลวจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไรครับถ้าไม่ถ่ายอันตรายกว่าถ้ายังกินอาหารได้ปกติและขับถ่ายได้ถือว่าดีอยู่ครับระยะเวลารักษาประมาณ สามถึงสี่ เดือนตามที่ผมเคยแจ้งจนกว่าไวรัสจะตายครับเริ่มเดินได้แล้วนะครับดีใจกับน้องหมาด้วยครับถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำเราอย่างเคร่งครัดน้องดีขึ้นแน่นอนครับยาดีจริงๆครับให้กินเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจ